ออกจากสวนดอกไม้ไปเที่ยวเขื่อนกันค่ะ เขื่อนที่ครูจะพาไปเที่ยววันนี้นะคะ ก็คือเขื่อนวชิราลงกรณ์ค่ะ ซึ่งมีชื่อเดิมว่าเขื่อนเขาแหลมค่ะ เห็นไหมคะ มีลักษณะเป็นเขาแหลมอยู่อย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งเขื่อนเขาแหลมนี่นะคะ เป็นเขื่อนหินถมแห่งแรกของประเทศไทย ที่ดาดผิวหน้าด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ตั้งอยู่แม่น้ำแควน้อยนะคะ เป็นเขื่อนอเนกประสงค์โดยมีวัตถุประสงค์ด้านการผลิตไฟฟ้าเป็นหลักนะคะ สร้างปิดกั้นแม่น้ำแควน้อยบริเวณตำบลท่าขนุนค่ะอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แต่ว่าตัวอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็ยัง ยาวไปจนถึงท้องที่อำเภอทองผาภูมิ และก็อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะคะ เขื่อนเขาแหลมเนี่ยเริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนมีนาคม พศ 2522 ค่ะ ซึ่งตอนนั้นครูก็ยังไม่เกิดนะคะ แต่ว่าเสร็จในปี พศ 2527 ค่ะ หลังมีการสร้างเสร็จนะคะ รัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะ ก็ไปทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนเขาแหลมด้วยพระองค์เองด้วยค่ะ ในวันที่ 9 มกราคม พศ 2529 นะคะ ต่อมาก็ได้มีการทรงพระราชทานนามใหม่ว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะทุกคน